I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เป๊ป ลินเดอร์อัปเดตอาการบาดเจ็บก่อนเกมเยือนบอร์นมัธพร้อมเผยติอาโก้บาเซติกอีกนานกว่าจะกลับคืนสู่สนามได้อีกครั้งถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยภายในประเทศของลิเวอร์พูลเพราะเมื่อไรก็ตามครับที่มีเกมการแข่งขันฟุตบอลถ้วยทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะมอบหมายให้ทางด้านของเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของเขานั้นเป็นผู้ออกมาพูดในงานแถลงข่าวก่อนเกมรวมถึงการเป็นผู้จัดการทีมแบบเต็มตัวแทนที่ของเขาทั้งในเกมฟุตบอลถ้วยคาราบาวคัพและ FA คัพโดยเมื่อวานนี้นะครับทางด้านเป๊ปลินเดอร์ผู้ช่วยของเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็ได้ออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของผู้เล่นลิเวอร์พูลที่กำลังได้รับบาดเจ็บอยู่ในเวลานี้ว่าณตอนนี้อาการบาดเจ็บของนักเตะเหล่านั้นใกล้ที่จะหายกลับมาลงสนามได้แล้วหรือยังก่อนที่ลิเวอร์พูลจะมีคิวบุกไปเยือนถิ่นไวทาลิตี้สเตเดียมของสโมสรบอร์นมัธในเกมลีกคัพรอบ 16 ทีมสุดท้ายในวันพรุ่งนี้โดยทางเป๊ปลินเดอร์นั้นได้พูดถึงอาการบาดเจ็บของติอาโก อัลคันตาร่านะครับเป็นคนแรกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆที่จนถึงณตอนนี้ติอาโก อัลคันตาร่านั้นยังไม่มีโอกาสได้สวมชุดแข่งขันฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลลงสนามเลยแม้แต่เกมเดียวซึ่งตัวของเขานั้นก็มองว่าถ้าหากติอาโก อัลคันตาร่าสามารถกลับมาลงสนามได้และได้ยืนจับคู่กับนักเตะกองกลางรายใหม่อย่างอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์และโดมินิก โซบอสไลโดยมีติอาโกยืนอยู่ตรงกลางหลังพวกเขาทั้งสองคนแล้วก็มันก็จะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนแต่สำหรับณตอนนี้ติอาโกยังอยู่ในขั้นตอนการรักษาตัวและยังไม่มีกำหนดกลับคืนลงสนามเลยนะครับโดยทางด้านเบนดอตนะครับกองหน้าในวัย 17 ปีที่ได้รับบาดเจ็บขณะที่ปฏิบัติหน้าที่กับทีมชาติสกอตแลนด์นั้นถือได้ว่าเป็นข่าวดีว่าณตอนนี้ตัวของเด็กคนนี้สามารถลงฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วเมื่อวานนี้แต่มันก็แค่นั้นแหละเพราะมันเพิ่งเป็นการฝึกซ้อมระยะแรกและเขายังไม่ฟิตสมบูรณ์เท่าไหร่นักและถ้าหากจะให้ผมพูดถึงในรายของสเตฟานบาสติกแล้วก็สถานการณ์ของเขานั้นก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือยังไม่พร้อมสำหรับการลงสนามซึ่งแน่นอนว่าตัวของเขานั้นต้องการระยะเวลาสักระยะแต่ผมก็เชื่อว่าน่าจะอีกไม่นานอย่างแน่นอนส่วนทางด้านของแอนดี้โรเบอร์สันนั้นเขากำลังพักฟื้นจากแผลการผ่าตัดและน่าจะต้องใช้ระยะเวลาพักฟื้นอีกหลายเดือนแต่ผมก็ไม่กังวลกับเรื่องนี้แต่อย่างใดเพราะเรามีคอสตัส ซามิการ์ดที่สามารถทดแทนแอนดี้โรเบอร์สันได้เป็นอย่างดีและในรายสุดท้ายก็คือเคอร์ติส โจนนั้นณตอนนี้เขาชดใช้โทษแบน3นัดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจบเกมพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในนัดล่าสุดและเท่าที่ผมเห็นการฝึกซ้อมของเขานั้นเคอร์ติส โจนเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังและมีความกระตือรือร้นในการอยากที่จะลงสนามเป็นอย่างมากและเขาก็พร้อมจริงๆนะครับสำหรับเกมในนัดนี้โดยการแข่งว่าในเกมที่ ลิเวอร์พูลจะพบกับบอร์นมัธนั้นลิเวอร์พูลจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแบบยกชุดอย่างแน่นอนนะครับและน่าจะเป็นโอกาสของดาวรุ่งที่จะได้รับโอกาสลงสนามในเกมนัดนี้และเชื่อได้ว่าลิเวอร์พูลนั้นน่าจะผ่านเกมนี้ไปได้แบบไม่ยากนะครับ นักข่าวดังยืนยันนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมคือความล้มเหลวกับการย้ายทีมครั้งใหญ่ของลิเวอร์พูลทั้งที่ยื่นข้อเสนอไปแล้วแต่ไม่กล้าดันราคาแข่งกับเรอัลมาดริด อัปเดตควันหลงนะครับพิธีแจกรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2023 ที่ในปีนี้จูดเบลลิงแฮมได้รับรางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมซึ่งนั่นก็ทำให้กองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษรายนี้ถูกสถาปนาตัวเองอย่างเป็นทางการว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเรื่องนี้เองก็ได้สร้างความเสียหายกับแฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากและต่างออกมาโพสต์ลงบนโลกโซเชียลมีเดียว่าลิเวอร์พูลควรที่จะใช้ความพยายามในดีลนี้ให้มากกว่านี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นลิเวอร์พูลอาจจะมีนักเตะกองกลางที่เก่งที่สุดในโลกอยู่ภายในทีมไปแล้วก็เป็นไปได้ โดยล่าสุดนะครับทางด้านของมิเกลเดลานีนักข่าวชื่อดังก็ได้ออกมาเปิดเผยความลับในดีลการย้ายทีมของจูดเบลลิงแฮมก่อนที่ตัวของเขานั้นจะย้ายออกจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าในความเป็นจริงแล้วทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างก็อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันในการเสนอการคว้าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับทางด้านของเรอัลมาดริดและเท่าที่ตัวของเขานั้นได้รับทราบข้อมูลมาว่าลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ด้วยเช่นเดียวกันในการเสนอราคาแข่งกับทั้งเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้และที่สำคัญทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนั้นก็แสดงความสนใจที่อยากจะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นเดียวกัน แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ถอนตัวออกมาจากดีลนี้แบบดื้อๆเพราะงบประมาณที่ลิเวอร์พูลตั้งเอาไว้สำหรับดีลนี้มีแค่จำนวน 80 ล้านปอนด์เท่านั้นนั่นเพราะลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องใช้เงินอีกส่วนหนึ่งกับการคว้าตัวผู้เล่นกองกลางคนอื่นๆเข้าสู่ทีมสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็คิดได้ว่าค่าตัวของจูดเบลลิงแฮมนั้นสามารถแปลงเปลี่ยนเป็นกองกลางคนใหม่ได้หลายคนและมันน่าจะคุ้มมากกว่ากับการได้ตัวแค่จูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมเพียงแค่คนเดียวนะครับ แต่หลังจากที่ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนั้นนะครับสามารถโชว์ฟอร์มอันยอดเยี่ยมร้อนแรงกับสโมสรเรอัลมาดริดได้ในทันทีตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับทีมเมืองหลวงแห่งสเปนทีมนี้ทำให้ตัวของผมมองว่านี่คือความผิดพลาดครั้งประวัติศาสตร์ในการย้ายทีมของลิเวอร์พูลก็ว่าได้ เพราะพวกเขามีโอกาสแล้วที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมแบบเต็มที่แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็กลับทิ้งมันไปเพราะถ้าหากตอนนั้นลิเวอร์พูลทุ่มเงินค่าตัวในจำนวน 111 ล้านปอนด์ที่ยอมจ่ายให้กับดีลการย้ายทีมของมอยเซ่ไกเซโดแล้วก็ป่านนี้ลิเวอร์พูลก็ได้ตัวนักเตะที่ดีที่สุดในโลกมาอยู่ภายในทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าไม่เรียกว่าเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วจะให้เรียกว่าอะไร จึงอยู่ที่หลายคนมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสที่จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมในอีก 5-6 ปีข้างหน้าถ้าหากเขาหมดสัญญากับเรอัลมาดริดซึ่งผมขอบอกตรงนี้เลยว่าเรื่องแบบนั้นมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วเรอัลมาดริดก็คงจะรักษาจูดเบลลิงแฮมให้อยู่แค่ในถิ่นซานติเอโกเบอร์นาเบวไปแบบยาวๆยันเกินอายุ 30 ปีอย่างแน่นอนเหมือนกับกรณีของคริสเตียโนโรนัลโดที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องได้ดังนั้นให้ลืมเรื่องที่ว่าลิเวอร์พูลจะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเข้าสู่ทีมในอนาคตไปเลยเพราะมันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเพราะถ้าจะโทษใครแล้วก็ต้องโทษลิเวอร์พูลและโทษตัวเองที่ไม่กล้าสู้ราคาทั้งที่มีโอกาสแล้ว ลิเวอร์พูลสนใจเซ็นสัญญากับเดนเซลดัมฟี่นะฮะเพื่อเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งแบ็คขวาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษก็ตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าณตอนนี้กำลังให้ความสนใจไปที่การเสริมทัพในผู้เล่นตำแหน่งกองหลังรายใหม่เข้าสู่ทีมแต่อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กที่กำลังขาดแคลนแต่อย่างใดนะครับโดยทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังเล็งเสริมทัพไปที่เดนเซลดัมฟี่กองหลังตัวเก่งของสโมสรอินเตอร์มิลานและของทีมชาติฮอลแลนด์นะครับโดยมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่กำลังให้ความสนใจในดีลการย้ายทีมของนักเตะอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจากทางนั้นของกัชโชเดเมกาโตเว็บซึ่งเป็นสื่อชื่อดังในอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าตอนนี้การที่นักเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้กำลังตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของทีมหงส์แดง ที่เป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นมีความเป็นไปได้ที่แบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้นั้นอาจจะได้ย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้โดยทางที่ผู้นั้นนะครับได้แสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากว่าอยากจะนำตัวทางด้านของเดนเซลดัมฟี่เข้ามาค้าแข้งในทีมแอนฟิลด์ในตำแหน่งแบ็คขวาแทนที่เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหลังจากที่ในฤดูกาลนี้นั้นเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนถูกดันขึ้นไปเล่นเป็นตำแหน่งกองกลางแบบเต็มตัวจนทำให้ตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่มีผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาธรรมชาติในตำแหน่งดังกล่าวนี้และทางเจอร์เก้นคล็อปนั้นก็มักจะใช้โจโกเมสลงเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาแบบขาดตัดทับเพราะไม่ใช่ตำแหน่งโดยตรงของโจโกเมสนั่นเองนะครับ โดยตามรายงานนี้ออกมานะครับเพิ่มเติมนั่นก็ได้ระบุว่าณตอนนี้ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีต่างก็กำลังแสดงความสนใจในตัวของเดนเซลดัมฟี่เป็นอย่างมากโดยคาดการณ์ว่าค่าตัวในการย้ายทีมของแบ็คขวารายนี้นั้นน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านยูโรหรือราว 34 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลจะคว้าตัวผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาโดยตรงเข้าสู่ทีมทันทีของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนไปเลย โดยคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นการไปให้กับทางอินเตอร์มิลานพิจารณาในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะหน้าหนาวนี้แน่นอนว่าดัมฟี่นั้นนะครับน่าจะเหมาะมากๆกับการเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกเพราะสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการนั้นก็คือแบ็คขวาที่สามารถดันตัวเองขึ้นสูงเหมือนกับเป็นผู้เล่นปีกคนที่2ของทีมได้และตัวของดันเซลดัมฟี่นั้นก็แสดงความสามารถในเรื่องการเป็นฟูลแบ็กจอมบุกออกมาให้เห็นแล้วในการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 2022 กับทีมชาติฮอลแลนด์รวมไปถึงการพาอินเตอร์มิลานเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าดันเซลดัมฟี่นั้นน่าจะเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมสำหรับลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนนะครับ อัปเดตความคืบหน้าตามหาพ่อหลุยส์ ดิอาซนะครับชุดเฉพาะกิจบุกป่าฝ่าดงปิดกั้นชายแดนแล้วคืบหน้าตามหาคุณพ่อทางการของโคลอมเบียเร่งตามหาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซปีกคนดังของชาติอย่างไม่ลดละโดยล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับกำลังเข้าสำรวจพื้นที่ป่าและเชิงเขาหวังไม่ให้กลุ่มลักพาตัวเล็ดรอดไปในชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านได้ความคืบหน้าตามหาคุณพ่อของหลุยส์ ดิอาซดาวเตะทีมลิเวอร์พูลล่าสุดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคมมีรายงานแจ้งว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจโคลอมเบียเข้าระดมกำลังสำรวจป่าทางตอนเหนือของประเทศด้วยเชื่อว่าหลุยส์มานูเอล ดิอาซพ่อของหลุยส์ ดิอาซอาจถูกนำมาซ่อนตัวในป่าเพื่อเรียกค่าไถ่โดยถึงขณะนี้ตำรวจประกาศตั้งรางวัล 39,000 ปอนด์หรือราว 1.7 ล้านบาทให้กับผู้แจ้งรายละเอียดต่อการจับกุมคนร้ายอีกด้วย นอกจากนี้นะครับทางการโคลอมเบียได้จัดทีมงานชุดเฉพาะกิจเพื่อตามหาคุณพ่อของดาวเตะในวัย 26 ปีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินโดยเฉพาะการสำรวจเทือกเขาซึ่งกั้นชายแดนระหว่างโคลอมเบียกับเวเนซุเอลาและใช้วิธีปิดกั้นเส้นทางสัญจรด้วยเกรงว่าหากคนร้ายพาเหยื่อออกนอกประเทศได้สำเร็จก็จะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นต่อการตามหานะครับตอนนี้หลุยส์มานูเอล ดิอาซนะครับและเซลินิสมารูลันดาพ่อและแม่ของหลุยส์ ดิอาซถูกกลุ่มคนร้ายที่พกพาอาวุธขี่มอเตอร์ไซค์มาจับกลุ่มระหว่างที่ทั้งสองคนอยู่ปั๊มน้ำมันในเมืองบารังกัสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับแต่ให้หลังไม่กี่ชั่วโมงเจ้าหน้าที่ตำรวจพบเจอแม่ของหลุยส์ ดิอาซที่ถูกปล่อยตัวโดยไม่รับบาดเจ็บนะฮะ ก็ยังหาไม่เจอนะฮะตอนนี้กำลังปูพรมล่าโจรอยู่นะครับเป็นกำลังใจให้กับหลุยส์ ดิอาซนะฮะ หน้าเฟอร์รารี่หลังโรลส์รอยซ์สื่ออวยไม่อั้นลิเวอร์พูล 2.0 ผงาดฟ้าฟอร์มสุดยอดสื่อระดับชาตินะครับแสดงปฏิกิริยาต่อชัยชนะ 3-0 ของลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์อังกฤษนัดล่าสุดที่เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยพอล กอตนะครับผู้สื่อข่าวลิเวอร์พูลเอโค ในหนังสือพิมพ์ดังประจำเมืองลิเวอร์พูลระบุว่าลิเวอร์พูลแสดงเห็นถึงความเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันเมื่อขาดหลุยส์ ดิอาซด้วยการทำลายล้างนอตติงแฮมฟอเรสต์ถ้าโรมไม่ได้สร้างในวันเดียวมันก็ยุติที่ตอนนี้ที่จะประเมินว่ากองกลางลิเวอร์พูลอย่างน้อยก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเหมาะสมในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยสำหรับ 3 เกมในรอบ8 วันลิเวอร์พูลบันทึกชัยชนะเกมเหย้าอย่างง่ายดายที่สุดซึ่งถือเป็นการคว้าชัยชนะในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันจากการพบกับเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยที่มีเกมชนะตูลูสในศึกยูโรปาลีกคั่นอยู่ตรงกลางซึ่งยิงได้ 10 ประตูและเสียเพียงแค่ลูกเดียวถือเป็นลางที่ดีมากๆสำหรับอนาคตและศูนย์รวมทั้งหมดที่แอนฟิลด์เมื่อบ่ายวันอาทิตย์ก็คืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบอสไลและไรอันสกาเฟนแบร์ก3ผู้เล่นที่ถือเป็นห้องเครื่องในยุคปัจจุบันและปรับปรุงใหม่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งตอนนั้นนิวจอห์นสตันนะครับจาก BBC Sport ก็บรรยายว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลร้องเพลงชื่อดีอาร์ตซึ่งมีค่าตัวเบื้องต้น 37.5 ล้านปอนด์ประมาณ 1,650 ล้านบาทเมื่อเดือนมกราคมปี 2022 ในขณะที่ทีมของพวกเขายังคงรักษาสถิติชนะรวดในบ้าน 100% ในลีกลิเวอร์พูลจบโดยตามหลังแมนซิตี้อย่างห่างไกลสุดกูถึง 22 แต้มเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และด้วยการที่มากกว่า 1 ใน 4 ของฤดูกาลนี้ผ่านพ้นไปแล้วนั้นพวกเขากำลังพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆสำหรับการลุกไล่ในตำแหน่งสูงสุดของตารางคะแนนขณะที่ชิวบัตคอมจาก Daily Telegraph เขียนว่าเจอร์เก้นคล็อปกำลังสร้างลิเวอร์พูลเวอร์ชั่นที่สดชื่นโดยมีกองหน้าเป็นเฟอร์รารี่และเซนเตอร์แบ็กเป็นโรลส์รอยของเขายังคงสม่ำเสมออย่างมั่นใจโมเมดซาลาห์กับเวอร์กิล ฟานไดค์คร่อมอยู่ระหว่างยุคทีมไร้เทียมทานชุดแรกของเจอร์เก้นคล็อปและนั่นคือสิ่งที่เขาวาดหวังว่าจะย้อนรอยความสำเร็จแบบนั้นได้เองเป็นผู้ที่ยังคงหลงเหลืออยู่และเป็นแรงบันดาลใจเบื้องหลังแห่งการฟื้นฟูทีมขึ้นมาใหม่นะครับโอ้โหกูรูนะฮะออกมายกย่องนะครับกองหน้าเฟอร์รารี่กองหลังโรลส์รอยอวยไม่อั้นลิเวอร์พูล 2.0 ผงาดฟ้าฟอร์มสุดยอดนะฮะโอ้โหกูรูทั้งหลายรวมกันมาชม สื่อดังสรรเสริญโชต้ากลับมาโชว์ฟอร์มเด่นช่วยลิเวอร์พูลลุ้นแชมป์ ดิโก้โชต้านะครับโชว์ฟอร์มได้ดีในเกมล่าสุดโดยยิงประตูให้กับทีมเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-0 ทำให้นิวโจนนักข่าวชื่อดังก็ออกมายกย่องให้แข้งรายนี้คือผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้นะครับ นิวโจนนะครับนักข่าวสายลิเวอร์พูลก็ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของดิโก้โจต้าที่ยิง1ประตูช่วยให้ทีมเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยกองหน้าชาวโปรตุเกสเบิกสกอร์แรกให้กับทีมหงส์แดงก่อนที่เป็นดาวิน นูเยสกับโมเมดซาลาห์จะช่วยกันยิงคนละ1ประตูพาทีมเปิดสนามแอนฟิลด์ถล่มเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ไปอย่างไม่ยากเย็นนักพร้อมกับเก็บ3คะแนนไล่จี้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมจ่าฝูงเหลือเพียงแค่3คะแนนต่อไป นิวโจนะครับได้กล่าวถึงโจต้าผ่านทางเว็บไซต์ทางด้านของ Empire of the Kop ไว้ว่าเมื่อคุณหายเจ็บกลับมาลงสนามและทำได้ถึง2ลูกในเกมเจอกับลีดเมื่อเดือนเมษายนซีซั่นที่แล้วผมคิดว่ามีแค่ซาลาห์เท่านั้นที่ทำประตูได้มากกว่าเขานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาซึ่งก็เป็นการบ่งบอกว่าเขากำลังกลับสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของตัวเองแล้วเขาคือผู้เล่นที่ดีของลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้ซึ่งหากพูดกันตามตรงก็มีหลายคนที่เล่นได้ดีแต่โชต้าพร้อมลงสนามความฟิตและการทำสกอร์ได้นั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อทีมเมื่อคุณนึกถึงเกมใหญ่ๆของลิเวอร์พูลที่กำลังจะมาถึงในช่วงพักเบรกทีมชาติซึ่งมันก็ไม่มีเกมไหนที่สำคัญไปกว่าในการพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งผมมองว่าจะได้เห็นเขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหากฟิตพร้อมนักข่าวชื่อดังกล่าว ตำนานรับเซอร์ไพรส์นะครับโซบอสไลน์นะครับฟอร์มเด่นกับหงแดงอย่างรวดเร็ว การีจิเลสพีนะครับตำนานกองหลังของลิเวอร์พูลยอมรับว่าเขาเซอร์ไพรส์มากๆที่โดมินิก โซบอสไลน์นั้นปรับตัวและก้าวเข้ามาเป็นแข้งคนสำคัญของหงแดงได้อย่างรวดเร็ว โดมินิก โซบอสไลน์นะครับเพิ่งจะย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลจากอาร์เบซิกเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งจิลเลสพีนะครับเองก็คาดไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าแข้งรายนี้น่าจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยในการปรับตัวแต่กลับกลายเป็นว่าเจ้าตัวโชว์ฟอร์มเด่นได้ตั้งแต่เกมแรกและต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้เลย พูดกันตามตรงนะตอนที่เราเซ็นสัญญากับเขาผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเก่งแค่ไหนแถมมีเรื่องการปรับตัวเข้ามาอีกแต่ตั้งฤดูกาลเปิดมาผมดูเขาเล่นเขาทำทุกอย่างอย่างที่คุณต้องการในตำแหน่งกองกลางเขามีพลังเหลือล้นมีความฟิตแข็งแกร่งมีความเร็วและมองหาโอกาสทำประตูอยู่เสมอตำนานชาวสกอตแลนด์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับสโมสร3สมัยกล่าวถึงตอนนี้ก็มีความโดดเด่นอย่างยิ่งและผมคิดว่าเขาคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยนะ ยิ่งได้เล่นยิ่งมั่นใจไรเดอร์ชมความเจ๋งกาเฟนแบกเป๊ปไรเดอร์นะครับผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวชมไรอัน กราเฟนแบร์กกองกลางชาวฮอลแลนด์ที่ฟอร์มเริ่มดีวันดีคืนหลังจากย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกโดยมองว่าการที่แข้งรายนี้ได้โอกาสลงสนามมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เจ้าตัวเรียกความมั่นใจและฝีเท้าในระดับที่เคยทำได้สมัยอยู่กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมออกมากราเฟนแบร์กในวัย 21 ปีนะครับย้ายมาจากไบเยิร์นมิวนิกในวันสุดท้ายของตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างน่าพอใจใน 10 นัดแรกที่ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในทุกรายการซึ่งยิงไปแล้ว 2 ลูกและ 2 แอสซิสต์ เรารู้ว่าเขามีความสามารถอย่างไรนี่คือไรอัน กราเฟนแบร์กสมัยอยู่กับอาแจ็กซ์ในแบบที่เราเห็นตอนนี้ไรเดอร์กล่าวผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นที่ไบเยิร์นมิวนิกคุณไม่สามารถตัดสินเรื่องนั้นได้แต่ผู้เล่นแต่ละคนที่มีความมั่นใจและความไม่มั่นใจนั้นมันเป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันนะผู้เล่นแต่ละคนมีเวลาลงสนามหรือไม่มีเวลาลงสนามก็เป็นผู้เล่นที่แตกต่างกันนั่นคือสิ่งที่เป็น นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคาราบาวคัพจึงสำคัญสำหรับเราเช่นกันเพราะเรารู้เรื่องนี้แล้วเรารู้สึกเช่นนี้นักเตะที่ไม่ได้ลงเล่นจะไม่ได้รับความมั่นใจคุณสามารถทำทุกอย่างที่คุณต้องการในสนามฝึกซ้อมแต่มันก็แค่นั้นแหละไรอันส์ในพื้นที่สุดท้ายในตำแหน่งนักเตะหมายเลข8คือคนที่พุ่งเข้าหาจุดนั้นคนที่ยังมองเกมในภาพรวมคนที่สัมผัสบอลแรกด้วยเท้าซ้ายหรือเท้าขวาเพื่อแก้ไขสถานการณ์ สลัดหนีการเพรสซิ่งได้อย่างเหมาะสมเขาสามารถเก็บบอลได้ภายใต้การถูกเพรสซิ่งสูงและยังหาตัวเลือกในการจ่ายบอลไปข้างหน้าได้ดีด้วยเขาเป็นผู้เล่นหมายเลข8ที่สมบูรณ์แบบด้วยการทำประตูและทัศนคติมันเป็นคุณสมบัติที่เราตามหาและเราก็ได้เขามาอยู่ภายในทีมแล้วเราขอขอบคุณเจ้าของทีมและแมวมองของเราและทุกคนที่ทำให้การย้ายทีมครั้งนี้มันเกิดขึ้นเป็นเรื่องที่ดีที่เขาเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกับผมนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้ซึ่งก็มีหลายข่าวให้ได้ติดตามชมนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้าคุณเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลต้องติดตามพวกเรานะครับแล้วมาเชียร์ทีมรักไปด้วยกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลแล้วกลับพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ